กับประกันสังคมนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เรื่องของโรคไตก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ผู้ป่วยสามารถที่จะรับสิทธิ์การรักษาได้นะครับตอนนี้เองเนี่ยหลักเกณฑ์ขั้นตอนการขอรับเงินกรณีชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา
อืม
39 ครับคุณผู้ชมจะต้องทำอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ นางสาวนิยดา สนีมโนมัยนะครับ
เซน ค่ะ
โฆษกสำนักงานประกันสังคมท่านเปิดเผยนะครับบอกว่าผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยที่ส่งเงินสมทบเดือนละ 432 บาท หากจะขอรับเงินกรณีชราภาพนะครับผู้ประกันตนเนี่ยจะต้องอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะฮะคุณผู้ชมและสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนโดยสิทธิ์จะเกิดก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขดังกล่าวทั้ง2ข้อหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณต้องอายุครบนะคุณผู้ชมคือ 55 ปี
ถูกต้อง
และต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แต่หากอายุครบ 55 ปีแล้วคุณไม่ลาออกจะยังไม่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนโดยสามารถส่งเงินสมทบต่อไปได้โดยไม่จำกัดอายุนะคุณผู้ชมหมายถึงว่าถ้าคุณอายุ 60 แต่คุณยังส่งเงินอยู่อ่ะ
ค่ะก็ส่งไป
นี่คือคุณก็ส่งไปเรื่อยๆได้เลย
ใช่ได้รับสิทธิ์ต่อไป
นะครับ โดยสามารถส่งเงินสมทบต่อไปได้โดยไม่จำกัดอายุเพื่อรับสิทธิประโยชน์ทั้ง 6 กรณีต่อเนื่องโดยเฉพาะสิทธิประกันสังคมในการรักษาพยาบาลและอัตราเงินบำนาญจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาของการส่งเงินสมทบด้วยซึ่งหากส่งเงินสมทบไม่ครบ 15 ปีจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จครับคุณผู้ชมหรือว่าเงินก้อนทีเดียวแต่หากการส่งเงินสมทบครบ
คือเงินเป็นก้อน ใช่
15 ปีแรกจะได้รับบำนาญพื้นฐาน 20% ส่วนที่ส่งเกิน 15 ปีเนี่ยบำนาญจะเพิ่มขึ้นปีละ 1.5% โดยจะมีฐานคำนวณบำนาญอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยู่ในมาตรา 39 ต้องการที่จะรับเงินสำหรับสิทธิผู้ประกันตนนะคะ นั่นก็คือเงินบำเหน็จหรือว่าบำนาญ ท่านต้องอายุครบ 55 ปีก่อน และข้อที่ 2 คือท่านต้องลาออกจากผู้ประกันตนมาตรา 39 ท่านถึงจะได้เงินโดยต่อเดือนนะคุณผู้ชมประมาณ 4,800 บาท แต่ถ้าท่านมองว่าเอ๊ะเรายังไหวอยู่นะส่งไหวอยู่เดือนละ
ครับ
432 บาทนะคะ สามารถส่งต่อได้
ถูกต้อง
หากเราอายุเกิน 55 แล้วส่งต่อได้เลยนะคะ จนกว่าเราคิดว่าเราอยากได้เงินของเราคืนบ้างแล้วอ่ะ
ถูกต้องคือคำถามเนี่ยอาจจะมองว่า
ก็ไปติดต่อเลย อือฮึ
ส่งไปทำไม 55 ปีแล้วคุณน่าจะหยุดได้แล้วมันยังได้รับการรักษาสิทธิการรักษาของประกันสังคมคุณยังได้สิทธิ์อยู่ยาวๆไปเรื่อยๆครับ
ใช่ ใช่ และเงินสมทบมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะแทนที่จะได้เงิน 4,800 บาท แต่ถ้าเราจ่ายไปอีก 10 ปี 20 ปี เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นจาก
ครับ
4,800 บาท ก็เหมือนได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เราก็สามารถตัดสินใจได้นะคะ
ครับ
หากผู้ประกันตนมาตรา 39 ค่ะจะขอรับเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพ สามารถติดต่อได้นะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมทุกสาขาใกล้บ้านท่านเลย ภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่มีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพ แต่หากเกิน 2 ปีไปแล้วนะคะ มายื่นภายหลังเนี่ยจะต้องยื่นคำขอแจ้งเหตุที่ยื่นเกินกำหนดด้วยนะคะ ทางด้านของท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ หากผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ต้องการขอรับเงินกรณีชราภาพไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้อีก เมื่อลาออกแล้วนะคะ กฎหมายจะให้ความคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 สำหรับผู้ประกันตนที่จะขอรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนไปตลอดชีวิต แนะนำให้แจ้งบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน เพื่อขอรับเงินรายเดือน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกันตนนะคะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินในแต่ละเดือน หากมีข้อสงสัยค่ะท่านสามารถสอบถามนะคะสายด่วนของสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ ที่เราได้บอกเมื่อสักครู่ขออนุญาตสักรอบหนึ่งนะคะ 1506 1506 แล้วก็กด1นะคะสำหรับกรณีเงินชราภาพ แต่ถ้าติดต่อเรื่องอื่นก็โทร 1506 ธรรมดาเลย 24 ชั่วโมง